สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ วันนี้วิชาพละศึกษาของเรานะครับมาเรียนรู้กันในเรื่องการยืดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนที่นะครับ วันนี้ของเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับสเต็ปที่หนึ่งนะครับการสไลด์ข้างเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในสเต็ปที่หนึ่งนะครับคือการสไลด์ข้าง วิธีการสไลด์ข้างของเรานะครับเราก็มีจุดกำหนดเช่นเคยนะครับจุดกำหนดของเราก็คือ อุปกรณ์ที่นักเรียนสามารถหาได้นะครับจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับที่เราสามารถกำหนดเป็นจุดขึ้นมานั่นเองนะครับเมื่อนักเรียนกำหนดจุดได้เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการสไลด์ข้างก็คือนักเรียนเริ่มจากการหันนะครับโดยการออกไปด้านนอกเนี่ย แล้วเริ่มสไลด์จากเท้าขวานะครับสืบเท้าซ้ายไปด้านหน้านะครับติดต่อกันต่อเนื่องนะครับไปวนดังกลวยที่หนึ่งที่เรากำหนดนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนก็ยังสไลด์ต่อนะครับให้กลับมาสู่กลวยที่สองนั่นเอง นั่นคือวิธีการฝึกนะครับดังนั้นแล้วสเต็ปที่หนึ่งของครูวันนี้นะครับให้นักเรียนฝึกปฏิบัตินะครับแล้วถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งให้ครูสเต็ปของครูในวันนี้นะครับให้นักเรียนปฏิบัติจำนวนห้าครั้งครับนักเรียนครับ เมื่อครบห้าครั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็บันทึกวิดีโอนะครับอย่าลืมแนะนำตัวเองด้วยนะครับ ชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งในช่องทางที่ถูกต้อง เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการฝึกนะครับเป็นเช่นไรไปเรียนรู้กันเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียนในเรื่องของสเต็ปที่หนึ่งนะครับ ก็พยายามฝึกฝนก่อนนะครับครูคิดว่านักเรียนของครูทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะสเต็ปที่หนึ่งนะครับครูคิดว่านักเรียนจะต้องรวมสเต็ปได้ทั้งหมดเนี่ยห้าถึงหกสเต็ปนะครับนักเรียนของครูจะต้องทำได้แล้วมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับดังนั้นสำหรับวันนี้ครูเองก็มีพลังงานอย่างที่แจ้งให้ทราบไปแล้วเมื่อกี้นะครับให้นักเรียนส่งคลิปวิดีโอนะครับทางช่องทางการเรียนนะครับให้กับครูใครก็ตามที่ยังทำงานไม่เสร็จนะครับติดตามงานของตัวเองนะครับแล้วส่งงานให้เรียบร้อยครูหวังว่าคะแนนของพวกหนูในการสำเร็จการศึกษาในปีนี้นะครับของป หก จะต้องมีคะแนนที่ดีแต่ถ้าหากนักเรียนไม่ส่งงานนะครับครูเองก็คงให้คะแนนกับหนูไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตั้งใจปฏิบัติและส่งงานให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ครูเองต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ